ไอ้ใจอ่อนก้อนหนึ่งเรียนมาลัดปอมันวะาปอคะมีกนหิมเพื่อนเข้าในก้อนหนึ่งลักเสียเอาหมักมงเข้าอ่อนปอมันขึ้นทมวาหมักมงตึกกขึ้นอยู่ไร้หวยละมันตอบว่าขึ้นยงนําอยู่ข้าออกปอมันขึ้นลาดวะาปอน,นั่นก็กว่าเสียเอามาเสียเจ็ดลูกแลนอยอยู่ไอ้ใจอ่อนไนแได้่องเจอว,ว่าก่เบอรอโกก้น คิมเพื่อนเขานั้นมาหลักเสียเอาหมักมงกอดแทงแลยมันก็จังเสียเอามาหนังอันป้อมันลาดนั่นอยู่เมื่อมันเอาหมักมงมายืนปันป้อมันนั่นมันว่วนว่ากําม่ไแต่เด็กเลยกินหมักมงดีงามงามเยอะด้วยกาป้อมันกว่าเอาซามาเสียเอาหมักมงนั่นใส่น้าซสาจุงเอามือลุกใจมันออกเคลื่อนกว่าเยาะกว่าจุกอยู่ดี ปากนาเฮิรนกวนก็อันหลักหมักมวงคน,นั่นซีเน็กหิงที่พักตูนั่นอยู่เจ้าเฮิรนอันปิดพักตูออกมาด้วยนั่นก็เป็นกวนใจอาย,อายุปานกลางเหมือนกันตั้งปอลูกอ่อนในก้ยหนังกับปอลูกอ่อนนั่น จังยืนซ้าหมักมงปันก้นก้นกนั่นเสียว่าข้าเอาหมักมงมาตอนอ่อนเขื่อนเฮามีหิมจำกันในก้อยหลัวสังกอลดออาดละเหียวข้าเนี่ยเข้าดตีเลยอยเทียมกันลุงเจาเ้าเขื่อนนั่นก็หน้าตาหิวกะอีนึงก็เปลือยลีอายขึ้นแนงใจขึ้นจอมตั้งเฮ็ดเจ้าเก่ามันจังรับเอาซ้าหมักมงเสียลาดว่าบกนั่นไปกันในกำานึงขนาดเนี่ยมันดิวซ้าหมักมงเขาเมื่อตีน,นั่นเขื่อนเผื่อมันออกมากขึ้นตีนั่นสานั่นมีไข่ไก่บดเตรียมันลาาาดว่้เลี่ยงไก่ไว้ตันแลย้อนาเอาไไข่่กดว ผากตอนเปียนน้ำใจขึ้นเสกั้มบอลูุกอ่อนนั่นก็ขับเอาซาไข่ไก่นั่นเสยจุงลูกใจมันมือดีขึ้นอยู่ไอใจอ่อนแน,น่อ่ำปองจะซ่อมตังเฮ็ดปอมันแนละสั่งว่าอย่าว่าพอเข้าติไก่ย้อนขึ้นหมากมงเนะี่ยพอเข้าซ้อเอาหมากมงทั้งเจ็ดหุยกว่าปันมันเสียหวัดบอลูกอ่อนก็ได้จังยุ่มยุ่มเสดลัดในลูกใจมันวะพอเข้ากว่าย้อนขึ้นหมากมงแนะ่เข้าตีไลหมากมงขึ้นอยู่ลกวยกะเข้าตีเลยซุ่มอ้อยกอ็หิมเพื่อนเข้าใน่กว่าเป็นก้อเพอาะย ແລະເຊ່ນນັ້ນເຮົາຍັງຕຽມແບ່ງຈ້າງກັນແທ່ງກ່ອນອັນເຮົາເອົາໝາກມຸງປາປັ່ນມັນແທ່ງເສດຫວຍປາດັັນມອາການັນ1ຫວປັວຍນຮາລ່ນຈອັນແມ່ນຂກນ່ມາຂຶ້ນັນຊາກອນຊາວ່າປໍລກອ່ອນກອນໝາມງຂຶ້ນອັນັ້ນມື້ປ້ອງມງນກໍອັນລັກາກມຸັງເຮືອນນະປົກໍນັ້ນຊິສບໄຖທີ່ຊ່າງກ บ่มีเปิ้นมาลัดตำแตงใส่ตีลองเฮ็ดผิดเท่านั้นแหน่เฮาตื่นมีใจอำ้ำแค่ค่ำอ,อ้ำเ,เดี๋ยวเย่าเฮาเดสอนว่าก้นกอนั้นอ้ำมาหลู่หลายเฮาอำนาบยามเฮานะอยู่เพราะว่าปอลูกอ่อนน้อยกว่าว่าจังนั้น,นก้นกออันรักบักม่วงในคณะเปออ้ำฮู้ถึงตั้งผิดเจ้าเก่าเสี้ยงปะบอกนามะเกาะยังติจังรักแห่งก่อนมืออ่อนตั้งนั่นน่ะมันรักก่อเปือมันใครกินเปือ่อยกามเพราะว่าเฮามื้อล่างมื้อว่าหัางมันซื่อหน้าซื่อตาซินะ ้ำในมันต so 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 ีล so ักก็เบือมันเจ็บใจนั่นอันปอลุกอ่อนก็ในเอาหมักมงเจี๊ยหวยมาปั่นก้นก็อันสีเอาหมักมงวงน่หมักมงแน่เปลี่ยนอันเกี๊ยมันกล้วยกล้วยกาอันปอลุกอ่อนก็ในปั่นกว่าเต้ๆตนั่นเป็นลองมีใจกวางนั่นเดียวค่ะอันลุงก็ในขึ้นเอาไข่ไก่ปั่นกว่านั่นเปลี่ยนอันเกี๊ยมันกล้วยอันลุงก็ในปั่นกว่าเต้เตนั่นแต่เป็นลองเป็นโอ้ยลีนั่นเดียวค่ะ